สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะพี่พี่สมาชิกวันนี้นะคะ ก็มาเจอกันเช่นเคยนะคะ กับสาวอรนะคะ เลขเด็ดกับแนวทางหวยฮานอยนะคะ มัดรวมสามหน่วยนะคะพี่ๆในงวดของวันที่ ยี่สิบห้า นะคะ เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ วันนี้ก็มาแบ่งปันนะคะ ชุดสรุปนะคะ ให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมกัน ก่อนไปรับชมนะคะน้องแอดก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะคะ ที่มาติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณทุกเม้นท์ทุกไลค์ด้วยนะคะพี่ๆเมื่อวานนะคะ ก็วันนี้นะคะพี่ขอวันนี้มาสรุปชุดโค้งสุดท้ายให้เลยนะคะพี่ไม่ได้ลงสูตรหนึ่งเม็ดเดียวเนาะขออภัยพี่ๆที่ตามนะคะ วันนี้ลงแนวทางช้าเนาะน้องแอดติดธุระนะคะ ขออภัยด้วยนะคะ เมื่อวานนะคะ เม็ดเดียวของเรานะให้ให้วิ่งที่หกกับเก้านะคะ ก็หกเมื่อวานนี้มาหกสี่นะคะพี่ๆแล้วก็หกหนึ่งนะคะสองหน่วยเนาะ พี่ๆท่านใดที่นำหกไปรูดวิ่งนะคะ เข้าไปในสองหน่วยนะคะ เมื่อวานนี้ส่วนเด่นที่เก้านะคะ เข้าไปที่เก้าหนึ่งนะคะพี่ๆเมื่อวานก็ยินดีด้วยนะคะท่านใดที่จับสูตรนี้เป็นเป็นแนวทางนะคะหกมาบนละหกมาสองหน่วยนะคะหกสี่กับหกหนึ่งนะคะหกหนึ่งน้องแอดเน้นให้นะคะหกสี่ไม่ได้เน้นนะคะมาสองหน่วยเนาะ ในตารางเข้าไปที่หกสี่นะคะ สามตัวแตกนะคะรอบพิเศษเจ็ดสี่หก ในตารางของเรามีเจ็ดสี่หกนะคะแล้วก็เข้าที่หกหนึ่งด้วยนะคะแล้วก็เก้าหนึ่งนะคะพี่ๆเก้าหนึ่งเก้านะคะในรอบ นี้มาบนล่างนะคะ ส่วนรอบ วี ไอ พี เข้าไปที่สี่แปดนะคะพี่ๆโอ้โหตารางก็ปังนะคะท่านใดที่จับคู่จับวินเนาะก็ยินดีด้วยนะคะเดี๋ยวมาตามนะคะเมื่อวานโค้งสุดท้ายก็มาเด่นนะคะแต่ตัวเจาะของเราหลุดนะคะเด่นที่แปดเก้าหกมาหมดทุกตัวเนาะ เน้นไปที่หกนะคะเมื่อวานนี้ เดี๋ยววันนี้มาสรุปกันเลยนะคะพี่ๆก่อนไปรับชมนะคะน้องแอดก็ ฝากคำเตือนนะคะ ย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางนะคะน้องแอดก็ไม่รู้ว่าจะมาในตัวไหนเหมือนกันเนาะคำนวณไปตามสูตรนะคะอาจจะมีเข้ามีหลุดนะคะปะปนกันไป พี่ๆก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ วันนี้เน้นไปที่เก้านะคะมีเด่นเก้าหกห้านะคะ แล้วก็หกสาม ตัวเน้นนะคะวันนี้เนาะ กันไปที่หกห้านะคะแล้วก็หนึ่ง หนึ่งเก้านะคะพี่ๆวันนี้ สูตรได้ตามนี้นะคะก็ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะนะคะพี่ๆ เม็ดเดียวหกเก้าห้านะคะก็ขอให้พี่ๆสมาชิกทุกท่านนะคะที่มาติดตามแนวทางวันนี้โชคดีเฮงๆปังๆรับทรัพย์กันนะคะสำหรับคลิปนี้โชคดีร่ำรวยไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะวันนี้ขอก็มีลาวพัฒนาด้วยนะคะฝากทุกท่านเข้ามารับชมด้วยนะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ